สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับสำหรับ การเช็คสิทธิ์ เราชนะนะครับรับเงิน 7,000 บาท สำหรับกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่มีสิทธิ์คนละครึ่งและก็เราเที่ยวด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์เราชนะ .com นะครับเพื่อเช็คสิทธิ์การได้รับเงินเยียวยาได้เลยนะครับ ก็จะมีปุ่มสีน้ำเงินนะครับให้เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับ คลิกเข้าไปนะครับเขาก็จะให้ตรวจสอบสถานะนะครับ โดยการกรอก เลขที่บัตรประชาชน 13 หลักนะครับ ชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดของเราเองนะครับ จากนั้นก็สามารถตรวจสอบสถานะการรับเงินได้เลยนะครับผม อันนี้คือตัวอย่างนะครับของการได้รับสิทธิ์เราชนะนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็จะมีข้อความว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ เมื่อเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเขาก็จะมีรายละเอียดเรื่องของตารางการจ่ายเงินนะครับ โดยจะมีอยู่ 6 ครั้งด้วยกันครับ ครั้งที่ 1 18 กุมภาพันธ์นะครับ 2,000 บาท 25 กุมภานะครับ 4 มีนา 11 มีนา แล้วก็ 18 มีนานะครับเขาก็จะจ่ายเงินให้ครั้งละ 1,000 บาทครับ ใครยังไม่ได้เช็คสิทธิ์นะครับ ก็ขอให้รีบเข้าไปเช็คสิทธิ์โดยเร็วนะครับ ว่าตัวเองนั้นได้ 7,000 บาทหรือไม่นะครับ ฝากกดแชร์กันเยอะๆนะครับ แล้วก็กดติดตามเพจ ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ